เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ได้มีการเรียกร้องของกลุ่มคนเสื้อเหลืองนะคะทางซีทีวีเราก็ได้เดินทางมาทำ
ตอนนี้นะครับอยู่ที่บริเวณของถนนถนนสุขุมวิทนะครับช่วงซอยสุขุมวิท 23 นะครับ ซึ่งเป็นบริเวณทางผ่านที่จะเดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่บ้านพักของนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาตอนนี้นะครับการจราจรในฝั่งขาออกจากกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อมุ่งหน้า
เรื่องตื่นเต้นหลบคนชุลมุน
ปรากฏว่าตอนนี้ฝนได้เทลงมานะครับ ตอนนี้บรรยากาศจะเป็นอย่างไร
อ๋อ
หลบฝนหลบฝน
บ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคนกฤติเดชแล้วก็คนทิตินาถตอนนี้เราไปดูบรรยากาศพร้อม
ค่ะ
ๆ กันเลยนะครับ สังเกตดูว่าตอนนี้
ฝนตกแรงนะคะ
ฝนตกนะฮะฝนได้ตกลงมาก็หาที่กำบังกันใหญ่เลย
ค่ะ อืม
ไม่ทราบตอนนี้คนกฤติเดชกับคนทิตินาถอยู่ในสายหรือยังครับ
อยู่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างเห็นทราบว่าตอนนี้ฝนตกลงมาเหรอครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ฝนตกลงมาอยู่นะครับทำให้กลุ่มของเสื้อแดงนะครับนี่คือบริเวณนี้นะครับ ทางฝั่งด้านในนี้นะครับไม่สามารถเข้าได้นะครับ เนื่องจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตรึงกำลังเอาไว้อยู่นะครับ
อืม
มีอยู่ด้วยกันประมาณทั้งหมดประมาณสิบสิบแนวนะครับ อยู่ด้านในนะครับเพราะฉะ
ค่ะขณะนี้นะคะทางรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่ตรึงกำลังรู้สึกว่ามีการขยับแล้วนะคะและมีการขยับรถเดินหน้าเรื่องคุณจันทิมา
อ๋อ
เห็น
นะคะ
ครับครับครับ
ค่ะคุณฐิตินาถโอ้หน้าบ้านนี่ก็มีลวดลวดหนามกันอยู่ด้วยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็มี หน้าบ้านเละไปด้วยเลือดเต็มไปด้วยเลือดเลยนะคะ
ค่ะ
แล้ว
ในส่วนของอกลุ่มนปชตอนนี้ได้ทยอยกลับหรือยังหรือว่ายังไม่มีทีท่า
มีการรายงานข่าวตลอดเลยเหมือนกัน
ก็คือถ่ายภาพภาพเลือดนี้ออกไปใช่ไหมฮะ
ค่ะ แล้วก็รายงานสดเหมือนกันนะคะ
อืม
ข่าวก็ห่วงเรื่องความปลอดภัยของตัวเองเหมือนกันนะคะ
ข่าวอืม เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีการชุมนุมครั้งต่อไปคล้ายกับหมวกกันน็อกที่ใช้ปั่นจักรยานอะไรหรือเปล่าคุณจันทิมาเนาะ
ค่ะ แบบนั้น.